เห็นฉันตอนโตมาก็ได้นะ ไม่ต้องเห็นฉันตอนเด็ก
<laughs> หนูเห็นพี่ตั้งแต่สตรอเบอรี่ชีสเค้กเลยนะคะ
ฉันไม่เคยอายกับเรื่องอายุตัวเองเลย ร่างกายเราไม่ใช่คนที่เกิดมาเป็นพิมพ์นางเอก ก่อนยุคพี่อาจจะเป็นสวยคือฝรั่งลูกครึ่ง
อืม
แล้วอันเนี้ยโผล่เข้ามาใน timing ที่หน้าแปะ เหมือนกับขายแบบเหมือนปลาสวรรค์แล้วมีปลาสวรรค์รสบาร์บีคิวกิมจิ เราไม่ต้องสวยในแบบที่คนอื่นเขาเรียกว่าสวย นิสัยอีกอย่างหนึ่งที่เธอยังไม่รู้ว่าฉันเป็นคือ นอกจากเป็นความสุดแล้ว ฉันเป็นคนติดคุ้ม แล้วถ้าออกกำลังกายด้วยได้เจอพี่สาวด้วย อุ้ยคุ้ม
คุ้ม
แล้วไปแล้วก็พี่ลัทธิเซนกลับมามีความสุขเบิกบาน แล้วคือเป็นน้องสาวของยิปซีที่ดูแข็งแรงแต่ดูเป็นตัวนิ่มๆ เป็นเวอร์ชันนิ่มๆของยิปซีอีกที ชีวิตของเรากำลังจะเปลี่ยนไป เรากำลังเข้าสู่ยุคแห่งความ balance วันหนึ่งเราก็ชอบมันขึ้นมาก็ได้ วันหนึ่งเราลุกขึ้นมาทำมันก็ได้เหมือนกันอะแล้วพอทำไปก็ค้นพบเหมือนกันหลายๆอย่างว่าสิ่งที่เราคิดว่าเราทำได้ไม่ทำได้เป็นเจเพศแล้วเหรอวะนี่คนเราชีวิตนึงจะมีเบญจเพสกี่รอบ รอบไหนบ้างจริงๆเบญจเพสรอบไหนบ้างก็จะเกิดอะไรขึ้นฉันก็ยังยิ้มได้ต่อให้ฉันอกหักแค่ไหนฉันก็ยังยิ้มได้เพราะฉันยิ้มเก่ง แต่ทรมานว่ะ
Prime Cast with ปันปันค่ะ